อ่าผมมีผมมีตัวอย่างจริงที่ที่เราใช้ในการคัดเลือกกองทุนกองเนี้ยเข้ามาแนะนำเป็น FPICK แล้วก็เข้ามาเป็นการลงทุนใน Portfolio Model ของเราด้วยนะครับคือกองทุนผมยกตัวอย่างเป็นกองทุน เค เค พี จี เอ็น พี
อืม
นะครับ คราวนี้ เค เค พี จี เอ็น พี เนี่ย ความจริงแล้วอ่ะเวลาเราทำจริงๆอ่ะครับในมิติเชิงปริมาณเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ตัวสามเหลี่ยมนะตัว ทรี ดี diagram แล้วก็จบเลือกที่ดีที่สุดเลย เราดูลึกกว่านั้น เราดูลึกกว่านั้น นะครับอย่างตัว เค เค พี จี เอ็น พี เนี่ย อ่ามีอยู่ในพอร์ต All Balance แล้วก็พอร์ต Go นะครับ จี เอ็น พี เนี่ยลงทุนหุ้นโลกนะครับลงทุนผ่าน Capital Group หลังบ้านเนี่ย ทรี ดี diagram เป็นแค่ ข้อมูลชุดหนึ่งเท่านั้นซึ่งดีมากอยู่แล้วนะดีมากอยู่แล้วแต่เราดูลึกเข้าไปอีก เราดูไปถึงโอกาสที่นักลงทุนเนี่ยถ้าลงทุนในกองกองนี้ ในกรอบหนึ่งปีสามปีห้าปีสิบปี นักลงทุนที่ลงทุนกับเราเนี่ยมีโอกาสจะขาดทุนมากแค่ไหน นะครับแล้วมีแล้วแล้วค่าเฉลี่ยผลตอบแทนเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ซึ่งเราเอาสถิติมากางนะครับถ้าลงทุนใน จี เอ็น พี เนี่ย โอกาสขาดทุนในหนึ่งปีนะครับโอกาสกำไรโอกาสกำไร แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าโอกาสขาดทุน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับถ้าเป็นสามปีห้าปีสิบปีโอกาสกำไรจะมากขึ้นมากขึ้นโอกาสกำไรจะเพิ่มมาเป็นเก้าสิบสอง เก้าสิบเก้าแล้วก็ถ้าคุณสามารถถือได้ยาวถึงอ่าสิบปีเนี่ย โอกาสที่คุณจะขาดทุนแทบไม่มีเลยนะครับแทบจะเหลือศูนย์เลยแล้วก็ผลตอบแทนที่จะได้รับเนี่ยค่าเฉลี่ยที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เจาะลึกอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะไหม นะครับเราก็ไปเอาผลตอบแทนของตลาดมาเปรียบเทียบ ว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นผลตอบแทนที่มากกว่าตลาดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นที่มาของอันอันล่างวงกลมล่างนะครับว่า นักลงทุนมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนชนะตลาดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วชนะตลาดเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเป็น หนึ่งปีสามปีห้าปีสิบปีเนี่ย โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนชนะตลาดเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะเป็นที่มาที่ผมบอกไปตอนแรกว่าทำไมเราถึงทำไมเราถึงเลือกกองบางกองที่เป็นกอง active นะครับทำไมเราถึงยอมที่จะคิดว่าเราเราอยากเสียฟรีในในส่วนนี้ ถ้าชนะแค่ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะพอไม่อาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่พูดตรงๆนะครับอาจจะ break even กับค่าฟรีที่คุณต้องเสียไป แต่ถ้า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะน่าสนใจมากขึ้นถ้า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะดึงดูดดึงดูดนะครับแล้วก็โอกาสชนะเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วย ถ้าคุณสามารถลงทุนได้นานขึ้นนะครับโอกาสชนะคุณเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสามารถถือครองได้ อ่ะสิบปีก็ ก็อ่าก็จะเห็นว่าเป็นเป็นข้อมูลเชิงเชิงปริมาณอีกชุดหนึ่งที่เราดูควบคู่กับตัว ทรี ดี diagram ที่เราดูค่อนข้างค่อนข้างลึกที่เราใช้วิเคราะห์นะฮะก่อนที่เราจะมาคอยจริงๆอีกชุดหนึ่งที่เราดูก็เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับปริมาณผ่านละ จี เอ็น พี ดูคุณภาพต่อเราก็ต้องอ่าไปทำความรู้จักผู้จัดการกองทุนนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนประสบการณ์เท่าไหร่อ่าอยู่กับ Capital เนี่ยอยู่มากี่ปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาปีที่แล้วแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะย้ายออกอะไรอย่างนี้นะครับกลยุทธ์กลยุทธ์เนี้ยใช้มากี่ปีแล้วสไตล์การลงทุนเป็นยังไงนะครับก็ได้มาเป็นภาพนี้ก็นักลงทุนก็มั่นใจได้นะครับว่าคนที่ดูแลเงินให้เราใน เค เค พี จี เอ็น พี เนี่ยอยู่กับเรามาต่ำที่สุดนะครับต่ำที่สุดสิบสามปี
อืม
เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบปีคนที่อยู่มาสูงสุดเนี่ยอยู่มาประมาณสามสิบหกปีตัว Portfolio Manager เนี่ยคุณจอร์ดี้จอห์นสันอยู่กับเรามาสามสิบสองปีนะครับกองทุนกองทุนเนี้ยใช้กลยุทธ์เนี้ยมาแล้วห้าสิบปีแล้วก็ถือหุ้นขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเกินครึ่งของพอร์ตเนี่ยถือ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 มากกว่าห้าปีขอขออภัยนะครับก็มากกว่านั้นน่ะเราไปดูว่าบุคลากรของของคนที่บริหารเงินเราเนี่ยเชื่อถือได้มากแค่ไหนนะครับคุณจอร์ดี้จอห์นสันก็ติดอันดับด้วยนะครับติดอันดับผู้หญิงที่มีอ่าเขาเรียกว่ามีอิทธิพลทางการเงินในสหรัฐมากที่สุดหนึ่งร้อยคนประจำปีสองพันยี่สิบสามก็ถือว่าค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ไว้ใจได้ฝากอีฝากไข้ได้ก็ปริมาณดีคุณภาพดีก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
เค เค พี จี เอ็น พี เราให้ เอส พี ไอ ซี เสร็จแล้วเราก็คัดเลือกว่าเหมาะสมที่จะอยู่ใน All Balance ที่จะอยู่ใน Go นะครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างเนาะของการวิเคราะห์เชิงลึกถ้าเราดูแต่ตัวเลขข้อมูลพวกนี้เราจะไม่เห็นเลยนะครับก็ thank you นะเจยะสาทำมาเป็นตัวอย่างเพื่ออธิบายให้กับนักลงทุนนะครับ